อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้อง <coughs> คณาจารย์ ท่านผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่านทั้งหลายนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ได้มา ร่วมกิจกรรม นะครับ ซานาบิลค็อยรอัลฮัมดุลิลละห์ชื่อก็ดีมากนะครับซานาบิล มาจาก <coughs> อัลกุรอานนะครับ ก็ ผมจริงๆแล้วเนี่ยกับอาจารย์ยูซุฟชุมชื่นนี่ นะครับผูกพันตั้งแต่ หลายสิบปีนะอัลฮัมดุลิลละห์ ท่านเป็น ถือว่าทูตทูตวามีที่ซาอุดี นะครับ ในฐานะผมทำงานที่วามีก็ได้ทำงาน ปี ตอนนี้ก็ขึ้นเกือบปียี่สิบปีแล้วอัลฮัมดุลิลละห์และก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้อง ที่มาร่วม ทุกครั้งนะครับและก็อาจารย์ยูซุฟก็เป็นคนหนึ่ง ที่เป็นผู้ใหญ่นะครับของวามี ที่ช่วยประสานที่ช่วย ติดต่อ นะครับ ในเรื่องของ งบประมาณก็ดี นะครับ ซึ่ง องค์กร อย่างองค์กร วามีเนี่ยนะครับ หรือองค์กรอื่นๆก็แล้วแต่นะครับเราก็ ต้องพึ่งงบประมาณโดยเฉพาะวามีเนี่ยเราก็ต้องพึ่งงบประมาณจาก อาหรับหรือจากซาอุดีอาระเบีย ก็อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับ เราได้ความร่วมมือนะครับจาก อาจารย์ยูซุฟตลอดมานะครับวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้มาเยี่ยม องค์กรของท่านและก็องค์กรทีมงานของท่าน ทีมงานของซานาบิลค็อยรผมคิดว่าเป็นทีมงานที่เข้มแข็งนะครับ หวังว่า องค์กรนี้ นะครับจะได้เป็นที่พึ่งของเด็กกำพร้าเป็นที่พึ่งของน้องๆนะครับที่ได้โอกาส พอมาที่นี่แล้วเนี่ยเราเห็น ไม่ใช่เด็กกำพร้าอย่างเดียว นะครับองค์กรนี้จะทำงานเพื่อสังคมจะทำงานเพื่อการศึกษาจะทำงานเพื่อพัฒนาคนจริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาคนเนี่ย ยากกว่าพัฒนายากกว่าสร้างสร้างตึกนะสร้างคนเนี่ยยาก สร้างคนเนี่ยต้องใช้งบประมาณต้องใช้ความคิด ต้องใช้หลายหลายอย่างรวมกันและก็อัลฮัมดุลิลละห์ผมคิดว่า องค์กรนี้นี่นะครับจากที่ได้สัมผัสมาเนี่ยเรามีองค์ทีมงานที่เข้มแข็ง มีเครือข่าย มี connection มี อ่า บรรดาปัจจัยหลายอย่าง อินชาอัลลอฮ์นะครับก็ ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความบารอกะห์ นะครับความบารอกะห์จริงๆแล้ว องค์กร การกุศลเนี่ย นะครับ องค์กรวะกัฟองค์กรไครียะห์เนี่ยนี่นะครับเราต้องการให้มีเยอะ นะในสังคมเรา นะครับ เพราะว่าเราทำดีคนเดียวเนี่ยนะครับ ได้ไม่กี่คนได้ไม่กี่ ฮะ ไม่กี่ครอบครัว ไม่กี่อย่างแต่ถ้าเราสร้างองค์กร อย่างซานาบิลเครเนี่ยก็สร้างมา ผมคิดว่าเราสร้างองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ย เราที่เป็นผู้ก่อตั้งเสียไปหมายถึงว่าเราตายไปแต่องค์กร โตขึ้นองค์กรอยู่ต่อเนื่องและก็อยู่ยาว นะครับ องค์กรจะไม่ค่อย อะจะไม่ค่อย เสียนะครับหมายถึงว่าองค์กรจะจะจะไม่ตาย ปกตินะองค์กรจะเพิ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยองค์กรอย่างองค์กรสังคมสงเคราะห์องค์กรคอยรียะห์องค์กรวากาฟอย่างนี้เนี่ยหลายคนนะครับที่เขาจะมาสนับสนุน นะครับ ดังนั้นผมคิดว่าองค์กรนี้องค์กรซานบิลคอยเนี่ย นะครับเป็นโอกาส นะครับที่เรามีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกรรมการมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษา มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มี อะไรนะ connection ประสาน เครือข่ายกับองค์กรนี้เนี่ย เราสามารถเติบโตไปข้างหน้าอย่างดีแน่นอน นะครับดังนั้นสำหรับผมแบบวามี่นะครับ ยินดีนะครับที่จะร่วมมือนะครับวะตะอาวานูอัลบิรวัตตักวาวะลาตะอาวานูอัลอิสมิวัลอุดวานยินดีที่จะร่วมมือกับองค์กรทุกๆองค์กร ยินดีเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรที่ดูแลเด็กกำพร้าองค์กรที่ดูแลด้านการศึกษา องค์กรที่ดูแลด้านการพัฒนาคนพัฒนาสังคมอย่างนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเราต้องร่วมมือกัน และแน่นอนนะครับ ในเมื่อเรามีการร่วมมือ อัลบารอกะห์ นะครับบารอกะห์นะครับอัลฮารอกะตุบารอกะห์ นะฮารอกะห์ การที่เราเคลื่อนไหวนะครับอย่างวันนี้มีการเคลื่อนไหวก็ฮารอกะห์หนึ่ง ก็จะเพิ่มความบารอกะห์เกิดขึ้น นะครับ คอยรุนนาสมันอันฟาอุฮุมลินนาสนะจากหะดีษนะครับนบีกล่าวว่าคอยรุนนาสมันอันฟาอุฮุมลินนาส ผู้ที่ดีที่สุดหมายว่าคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่ สร้างประโยชน์ให้คนอื่นมากที่สุด นะครับ เป้าหมายของอิสลามคือสร้างประโยชน์นะสร้างประโยชน์มังฟะอะนะมัสลาฮะหรืออังฟะ สร้างประโยชน์นะครับการสร้างประโยชน์มีหลายแนวทางมีหลาย อะหลายอย่างแต่ว่าการสร้างประโยชน์สร้างกะสร้างองค์กรการกุศลเนี่ย นะ การสร้างองค์กรการกุศลเป็นการสร้างประโยชน์ที่ต่อเนื่องเป็นการสร้างประโยชน์ที่สามารถเติบโตข้างหน้าและก็สร้าง สร้างอะ สร้างอะไรมังฟะอะสร้าง ให้คนอื่นได้ ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ช่วยคนด้อยโอกาส อันนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเราสร้างคนเดียวที่มีคุณภาพเนี่ย พอโตข้างหน้าเขาเป็นผู้นำ นะครับเป็นผู้นำเขาเป็นผู้ให้เขาเป็นโต๊ะครูเขาเป็นบาบอเป็นนักวิชาการเป็น ผู้ที่เป็นอะไรนะเป็นอะ ให้ประโยชน์กับคนอื่นเนี่ย มันจะเพิ่มทวีคูณนะครับดังนั้นนะครับ อย่ามอง นะครับอย่ามองสิ่งที่เราทำสิ่งนึกคิดว่า อาจจะคิดว่า สิ่งเล็กๆน้อยๆ นะครับที่เราให้เงินหนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเงินเหล่านั้นได้ไปอยู่ นะครับคนที่ได้โอกาสเขาได้มีการศึกษาเขาได้มีโอกาสเอาเงินของเรานั้นไปใช้ในสิ่งที่ดีแล้วก็ได้เพิ่ม ความรู้เขาชีวิตที่ดีของเขาอาชีพที่ดีของเขาและอนาคตเขาก็จะเป็นมือบนในอนาคตข้างหน้า นะครับดังนั้นเราจะไปดูถูกนะคนที่ด้อยโอกาสเราจะดูถูกคนที่ยากจนกำพร้าไม่ได้เขาคนนั้นคือจุดจริงๆแล้วจุดแข็ง เป็นจุดเด่น นะครับ ที่ เราสามารถได้ช่วยเขา นะครับเขาเป็นจุดที่เราสามารถที่จะพัฒนาเขาและเขาเหล่านั้นในอนาคตข้างหน้า นะครับเขาได้พัฒนาตนเองได้อะไรดีขึ้นแล้วเราก็จะเขาจะได้เป็นผู้ที่ช่วยเหลือคนอื่นต่อนะครับผมคิดว่าวันนี้เป็นการ มาเยี่ยมพี่น้องมาให้กำลังใจพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงาน นะครับที่ทำงานด้วยกัน ถือว่าซานาบิลคอยรวามีและองค์กรต่างๆที่เราทำงานนะการกุศลเนี่ยเป็นองค์กรเครือข่าย นะครับเป็นองค์กรพันธมิตร ที่เราต้องร่วมมือกันที่เราต้องจับมือให้แน่น นะครับเพื่อเดินไปด้วยกันอินชาอัลลอฮฺตะอาลาครับ ขอเพียงเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์